สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับ สำหรับวันนี้ฮะมีข่าวดีมากๆสำหรับคุณผู้ชมที่ใช้โทรศัพท์มือถือในเครือข่ายของ dtac ไม่ว่าจะเป็นระบบเติมเงินหรือระบบรายเดือนก็ตามครับ วันนี้ฮะ dtac จัด โปรโมชั่นฮะโปรโมชั่นจัดโปรโมชั่นเด็ดๆดีๆมาให้คุณผู้ชมใช้บริการได้ฟรีๆครับนอกเหนือจากการใช้บริการฟรีๆฮะยังมีของแถมด้วยครับ สำหรับการใช้บริการฟรีที่ว่าครับคือการนำโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมพร้อมกับซิมการ์ดไปทำการตรวจเช็คบริการได้ฟรีๆที่ศูนย์ dtac ทุกสาขาครับเขาจะทำการตรวจสอบคุณสมบัติของซิมการ์ดของคุณผู้ชมว่ารองรับกับระบบใหม่ล่าสุดหรือยังการตั้งค่าต่างๆของโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมถูกต้องหรือยังครับและนอกเหนือจากฟรีครับคุณผู้ชมยังจะได้รับของแถมไปด้วยอีกหลายอย่างเลยครับอย่างแรกฮะคุณผู้ชมสามารถที่จะขอใช้เน็ตฟรีๆฮะ 4G เป็นจำนวน1กิกะไบต์ได้ครับแต่1กิกะไบต์นะครับคุณผู้ชมสามารถใช้ได้เพียงแค่1วันเท่านั้นนะครับใช้ให้หมดภายใน1วัน หรือ2ครับผมคุณผู้ชมสามารถที่จะได้นี่เลยฮะของฟรีครับผมของฟรีที่ว่านี่นะครับก็อันดับแรกนะฮะที่ผมรับมาครับก็คือ คูปองรับไอศครีมฟรีที่ swensen ครับจำนวน1สกู๊ปครับผม1สกู๊ปตรงนี้นะฮะแต่มีเงื่อนไขว่านะฮะมีเงื่อนไขว่าคุณผู้ชมต้องสั่งออเดอร์หลักที่145 บาทก่อนนะครับจึงจะได้ไอศครีมฟรีมูลค่าประมาณ60 บาทที่1สกู๊ปครับผมและสามารถใช้ได้ถึงวันที่15 พฤษภาคม 2562 เท่านั้นครับ คูปองอันที่2ครับผมส่วนลดครับคุณผู้ชมครับ The Pizza Company ฮะส่วนลด50 บาทเมื่อคุณผู้ชมสั่งซื้อนะครับพิซซ่าหน้าฮาวายเอียนครับหน้าฮาวายเอียนเท่านั้นนะฮะเงื่อนไขบอกตรงนี้เรียบร้อยฮะสามารถใช้ได้1ครั้งครับมีส่วนลด50 บาทครับผมใช้ได้ภายในวันที่15 พฤษภาคม 2562 only เท่านั้นนะครับเกินกว่านั้นใช้ไม่ได้นะครับนอกเหนือจาก swensen และ The Pizza Company มีอะไรอีกยังมีตั๋วหนังครับผมคุณผู้ชมฮะยังมีตั๋วหนังที่ SF Cinema ให้กับคุณผู้ชมอีกครับเป็นส่วนลดซึ่งคุณผู้ชมสามารถจะร้องขอได้ฮะแถวบ้านผมไม่มีตั๋วหนังฮะแต่มีพิซซ่ากับ swensen ฮะผมเลยจัดเต็มครับผมอ๋อบอกไว้ก่อนนะครับ1เบอร์1สิทธิ์เท่านั้นนะครับพอดีผมใช้ dtac 2เบอร์ฮะเลยใช้2สิทธิ์นอกเหนือจากคูปองส่วนลดแล้วนะครับคุณผู้ชมยังมีสิทธิ์ โชคครั้งที่2ฮะในการลุ้นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนฟรีครับคุณผู้ชมฮะจำนวนเท่าไหร่นะหรออยากรู้ไหมครับ 3,000 เครื่องครับผม 3,000 เครื่องครับไม่ใช่300นะฮะ 3,000 เครื่องฟรีๆเลยครับมีอะไรบ้างครับโทรศัพท์มือถือที่เขามาแจกกันครั้งนี้อันดับแรกครับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนยี่ห้อ huawei Y5 จำนวนครับจำนวนฮะ 2,880 รางวัลครับคุณผู้ชมฮะฟังไม่ผิดฮะ 2,880 รางวัลครับโดยแบ่งเป็น 3 ช่วง ช่วงละ 960 รางวัลครับ รุ่นที่ 2 ครับผมโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Samsung A50 ครับจำนวน 90 รางวัลครับแบ่งเป็น 3 ช่วง ช่วงละ 30 รางวัลเช่นกันครับและแน่นอนฮะไฮไลท์เด็ดล่าสุดครับ Samsung Galaxy S10 ครับ S10 ฮะเครื่องละ 30,000 กว่าบาทครับจำนวน 30 รางวัลครับแบ่งเป็น 3 ช่วง ช่วงละ 10 รางวัลเช่นกันครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเอาโทรศัพท์มือถือของ dtac ครับไปลงทะเบียนไปให้เขาเช็คได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายและไม่ติดเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นที่ศูนย์ dtac ทุกสาขาครับผมโดยระยะกิจกรรมทั้งหมดนี้นะครับจะจัดถึงวันที่ 30 เมษายนนี้เท่านั้นนะ30 เมษายนนี้เท่านั้นซึ่งในห่วงระหว่างนี้นะครับจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 ช่วงครับในเรื่องการดำเนินกิจกรรมครับจะมีการจับรางวัลทั้งหมด 3 ครั้ง 3 ห่วงครับซึ่งใน 3 ห่วงนี้เขาจะประกาศรางวัลเป็นระยะระยะฮะคุณผู้ชมสามารถไปติดตามได้ที่ dtac เว็บไซต์ได้เลยครับผมเป็นคนไม่ชอบของฟรีฮะแต่ถ้าให้ก็เอาครับผมหวังว่าคุณผู้ชมจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีได้รับของรางวัลชั้นที่ 2 จาก dtac ฮะแต่ที่แน่ๆที่ได้เหมือนกันทุกคนคือชั้นแรกครับบอกไว้ก่อนนะฮะผมไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้นครับเห็นว่ามีประโยชน์เลยเอามาฝากคุณผู้ชมฮะรีบไปด่วนที่ dtac ทุกสาขาครับผมนำโทรศัพท์มือถือและซิมการ์ดไปจะเลือกพิซซ่าจะเลือก Cinema FF S C F อะไร SF Cinema ฮะหรือจะเลือก Swensen's ก็ไปจัดการได้ตอนนี้เลยครับผมก่อนที่จะหมดนะรีบๆไปนะครับคุณผู้ชมและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ของเราครับเราจะนำสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมในทุกๆวันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ